แอนก็ยืนรับแล้วคือแกะโซ่แล้วจะวิ่งไปไหนนั่นแกะ
สวัสดีค่ะแม่แม่ เอ ฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาดูช้างนอนตอนกลางวันกันได้นะคะนี่ดอกแก้วนะคะนี่ ดอกแก้วนอนนะคะ <laughs> ล้มอีกแล้วนะคะล้มนอนอีกแล้วนะคะ เห็นดินใหม่ก็เลยนอนเล่นนะคะ <laughs> นอนแบบสบายสบายเหมือนคนได้ที่นอนใหม่แล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ นี่ดอกแก้วนะคะดอกแก้วนอนนะคะ นอนเล่นตอนกลางวันนะคะ ได้ดินใหม่เหมือนได้ที่นอนใหม่เลยนะคะ
นอนจะดินกองดินใหม่ต้องใส่จะเย็นนะคะก็เลยทิ้งตัวลงนอน อ๋อมันจะมีความสุขแล้ว
นอนแบบสบายสบาย
นอนหลับแล้วมั้งนั่น ดอกแก้วหลับหรือยังเนาะ โอ้สงสัยหลับแล้วนะคะ
แม่แม่ขามาดูดอกแก้วนอนนะคะนี่ นอนแบบสบายสบายนะคะ กันนะหน้า ไหนมาดูก่อนนะคะมาดูข้างหน้าก่อนตา ตามองอยู่หรือเปล่านะคะ มาดูก่อนนะคะโอ้นอนหลับจริงๆด้วย โอ้ตื่นแล้ว นอน นอนตอนกลางวันนะคะ มาดูช้างนอนตอนกลางวันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขา นี่นอนแบบสบายสบายเลยนะคะ ได้ที่ดินใหม่ นอนแบบสบายเลยนะคะเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ตื่นมาแล้วนะคะแม่แม่ขา นี่ดอกโอ้พิงตัวนอนอีกแล้วนะคะ นี่ดอกแก้วนอนนะคะ ดอกแก้ว นู่นดอกแก้วส่วน น้องน้ำเพชร น้องแอนรถทันส่วนน้องขวัญก็นู่นเรียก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 กินนะคะ น้องขวัญเรียกกินนะคะ แม่แม่ขาน้องขวัญเรียกแล้วเรียกอีกนะคะ หันมาดูดอกแก้วอีกนะคะ โอ้จะตื่นแล้วดอกแก้ว มันเย็นเย็นเห็นดินก็เย็น ดินใหม่ด้วย ดู มาดูช้างนอนหลับกันนะคะแม่แม่ขา นี่มาดูนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ถ้าถ้าไม่เคยเห็นช้างนอนหลับนี่นะคะถ้าช้างนอนหลับนะคะ นี่นะคะ ช้างนอนหลับตอนกลางวันนะคะตื่นแล้วนะคะ นี่ ตื่นมาแล้วดอกแก้ว ตื่นได้แล้วจ้า
เล่นดินนะคะโอ้โอ้โอ้จะทิ้งตัวลงนอนอีกแล้วนะคะโอ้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 เล่นดินนะคะ
อึบ
ดูค่ะดูค่ะคุณแม่คะ
ตื่นแล้วนะคะแต่ยังไม่ลุกนะคะ
โอ้โอ้โอ้จะทิ้งตัวลงนอนอีกแล้วค่ะ โอ้ยดอกแก้วโอ้ทำไมน่ารักอย่างนี้โอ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 ้ย สนุกจังเลยค่ะ
นอนอีกแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขาถ้าไม่เคยเห็นช้างนอนตอนกลางวันนี้นะคะ
นี่นะคะ ได้กองดินใหม่นะคะดอกแก้วนอนเล่นดินเลยนะคะ
ช้างนอนตอนกลางวันนะคะ
โอ้ย
ดูงวงตาไม่หลับนะคะ
นี่นะคะคุณ
นี่เอาไปตาเออจีจีนะ จำยูบุญ อึบอึบทำท่าแล้วทำท่าแล้ว
ดูค่ะดูค่ะ ดูนะคะได้ได้กองดินใหม่นะคะ ดอกแก้วนอนเล่นดิน
ส่วนสามสาวนั้นก็ รอนะคะรอกินผลไม้หวานๆนะคะ
รอผลไม้หวานเลย ค่ะคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ
แม่แม่คะ
นอนทำตาปิดๆด้วยนะคะคุณแม่นอนทำตาปิดๆด้วย
มาก็ไปไอ้จำบิ๊กจำอาหารนั่นเอง ดูมือ
นอนรอผลไม้หวานๆนะคะ
มือกวักไปกวักมานะคะ
โอ้
ลุกแล้วลุกแล้วโอ้ลุกแล้วโอ้ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ยังไม่อยาก ลุกนะคะยังไม่อยาก
อุ๊บ เอาอีกหนึ่งสองสามอุ๊บ อีกแล้ว หนึ่งสอง <laughs> ไม่แล้วนะคะตามองเฉยเลย
ทำตาปิดๆเลยนะคะ
นี่ดอกแก้ว ตื่นแล้ว ตื่นสิจ้า
นอนรอผลไม้หวานๆเลยนะคะดอกแก้วนอนรอผลไม้หวานๆคุณพ่อคุณแม่เลย ผลไม้ของหนูที่ห้าสิบเก้าสิบ
น้องขวัญก็โยกแล้วโยกอีกนะคะโยกรออาหารนะคะ
สร้างบ้านให้น้องช้าง
จะตื่นแล้วนะคะดอกแก้วตื่นแล้วแม่แม่คะดูดูดูนางทำท่าสิคะ ดูนางทำท่าสิคะ
ที่หลบแดดหลบฝนนะคะอยู่ที่ใต้ต้นไม้นะคะอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ โอ้ค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้บริเวณทางขึ้นวัดผาเตียงนะคะแม่จ๋าบ้านหนูยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ
ดูน้องขวัญได้กินแล้วนะคะแม่ควานป้อนอีกแล้ว จ้าเร็วลูก
บ้านให้น้องช้างนะคะคุณแม่จ๋า
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องพังพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ
ได้พาอุดหนุนผลไม้
ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ช่วยกดให้น้องด้วยนะจ๊ะ ลุกแล้วเหรอไหนมาถ่ายทำท่าลุกดิให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูเอาดอกแก้วไหนลุกแบบไหน ลุกคอยดูนะแม่แม่ขาช้างเวลานอน เวลาทำท่าอย่าลุกนะคะ เดี๋ยว ทำท่าอย่าลุกนะคะลุกนั่งแล้วนะคะ เร็ว อ๊บ อืม อีกแล้ว ดอกแก้วดอกแก้วเหยียบงวง <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแม่แม่ซีขา กดจับตะไคร้น้องด้วยมดกระกัด มดกัดบนโอ้ดอกแก้ว ลุกแล้ว ทำท่าจะลุกแต่ไม่ลุกนะคะ พอดินพอดีดินใหม่เย็นเจี๊ยบเลย ดอกแก้วไม่อยากจะตื่นนะคะ ไม่อยากจะลุกเลยนะคะ ไม่อยากจะลุกเลยค่ะ <laughs> งวงก็ ชูขึ้นชูลงนะคะ นี่หิวเลยลูก เร็ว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 ตื่นแล้วลุกเร็วทำท่าจะนอนอีกแล้วนะคะ ตาพลึบแล้วนะคะพลึบแล้ว นี่ก็บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ บริเวณวัดป่าเจียงนะคะแม่แม่ซีขาเนี่ย มีแต่ช้างวันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันหยุดของวันวัน วังทะลุนะคะ หยุดวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ นี่ดูดูดูดอกแก้ว นอนอีกแล้วนะคะเล่นแล้วนะคะเล่นแล้ว เล่นแล้วนะคะ โอ้ ตดพร้อมเลย <laughs> ตดพร้อมเลยดอกแก้ว ตื่นเร็ว ดอกโอ้นอนหลับจริงๆด้วยนะคะแม่แม่ขาดูสิ นางนอนหลับแล้วนะคะ นอนหลับแล้วนะคะ ส่วนน้องขวัญก็กวักขอกินนะคะ ขอกินกับพ่อควานนะคะเออ น้องขวัญขอกินแล้วนะคะเออ ยังไงก็กดกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะแม่แม่ขาเดี๋ยวเราไปดูน้องขวัญขออาหารพ่อกินอีกนะคะ นี่ขอผลไม้หวานๆจากพ่อ ควานนะคะ นี่ ขอกินนะคะ
อ่อนนะคะโอ้ยถูกใจน้องขวัญนะคะ
อืม
ถูกใจน้องขวัญมากเลยนะคะคุณแม่จ๋า
เอา นั่นจะขออีกแล้วน้องขวัญจะขออีกแล้ว
น้องขวัญกวักอีกแล้วนะคะน้องขวัญกวักอีกแล้วค่ะ
ขอแล้วนะคะไหนลุกแล้วเหรอลุกแล้วลุกแล้วนะคะแม่แม่ขาลุกแล้วเออดอกแก้วลุกแล้วนะคะ ดอกแก้วลุกแล้วเออลุกแล้วอึบ อึบ ลุกแล้วลุก ค่อยๆลุกเออ นี่มาดูน้องขวัญกวักนะคะแม่แม่สีขา น้องขวัญกวักแล้วกวักอีกนะคะ
สามเชือกนะคะ ตอนนี้อยู่ทางนี้สามเชือกนะคะอยู่ด้านนู้นนะคะ
กวักแล้วกวักอีกนะคะ อ่ายังไงก็อย่าลืมช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ อ่าน้องขวัญสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยดิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ